และไอ้ออฟกูยังขำเลยไอ้เจ้าบอกเฮ้ยออฟแม่งเป็นคนดีเว้ยออฟแม่งเอาแบงค์พันเอ้ยแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยเป็นก้อน
แบงค์ห้าร้อยกี่กี่ใบพี่เป็นก้อน
แล้วก็หลายใบแล้วก็แบงค์น่ะคือรวมอ่ะกูบอกว่าอ่ะไว้ไว้เอาไปเลยคือเจอก็เอาไปเลยเพราะห้องนั้นคือไม่ได้สนใจของอะไรอยู่แล้วสักแป๊บมันเดินมาพี่ผมไม่เอานะครับมันยื่นให้กูเงี้ยผมไม่เอานะไอ้เจ้าเอ๊ะมันนึกอะไรว่ามันเกรงใจว่าเปล่าไม่ใช่มือซ้ายแม่งแบงค์พันเป็นปึกเลย
คือกำเลยคือกำมาเลย
คือแบงค์พันแม่งโดนไฟไหม้อยู่อีกที่หนึ่งผมยังไม่รู้เรื่องคือตังโดนไฟไหม้เต็มไปหมดไอ้นี่ตลกขำกากกันเลยมานั่งแกะกันของเต็มเสียดายของ
ก็คือกำมาเลย
แบงค์ใช่
ผมไม่พูดถึงว่าของอย่างอื่นด้วยสมมติถ้าไม่ใช่เงินมีของอย่างอื่นที่น่าเสียดายเยอะ
พวกเครื่องดนตรีใช่ไหม
คน เครื่องดนตรีไม่ใช่เครื่องดนตรีอย่างเดียวของอีกเยอะมากมายของสะสมที่แบบมันเป็นเนี่ยแล้วคือแบบมันมีของที่แบบดีๆที่ยังใช้งานได้ก็มีใช้งานไม่ได้แล้วก็มีแต่ว่าคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแปลกคนคนแม่งไม่ค่อยเชื่อพี่
โอ้
หืม
ทำไมรู้ว่าพี่มันเป็นแนวแบบว่าคือถ้าเป็นคนอื่นก็คงรีบรีโนเวทคงจัดการอะไรทุกอย่างนะผมพวกแบบว่าชอบมีความทรงจำก็จะ <laughs> เก็บแต่ละที่ไว้สมมุติว่าเราเคยเจอคนนึงมีความสุขกันปุ๊บแล้วช่วงมีความสุขกันปุ๊บแล้วมีแยกย้ายอะไรที่มันค้างไว้ผมก็จะวางทิ้งไว้ทั้งหมดเพื่อดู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 เหมือนคนรวยนะแต่ไม่ได้รวยนะแต่เหมือนคนรวยนะคือบ้านหลังนึงใหญ่แค่ไหนนะใหญ่เป็นไร่นะสร้างตึกกี่ชั้นกี่ชั้นขึ้นมานะจากไปปุ๊บผมก็จะทิ้งไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกดูใน
ใช่
ผมอยาก
แต่ละอย่างดูไว้หมดอืม
โอ้ไปดูอ่ะ
ผมอยากจะบอกว่า ดูจากพี่แน็กมาจริงๆแล้วพี่แน็กไม่ใช่คนรวยนะเพราะว่าพี่แน็กอ่ะเขาทำงานมาได้เงินเยอะแต่จริงๆแล้วเขาเอาเงินอ่ะไปซื้อของเล่นหมด
อืม กูซื้อหมดทุกอย่าง
ซื้อของเล่นหมด
ซื้อที่ได้เล่นได้เห็นคนเล่นนะแค่นั้นพอละมีความสุข
เขาไม่รู้หรอกแบรนด์นงแบรนด์เนมคืออะไรเขาอยากได้รถบังคับคันใหม่
อืม ใช่ใช่ต้องซื้อมอเตอร์ไซค์บังคับกูยังไม่ได้แตะเลยเนี่ย
จริงผมผมเชียร์พี่แน็กเลี้ยงปลาวาฬอยู่ตอนเนี้ย
อืม
ปลาวาฬใช่บ่อเนี้ย
เพราะว่า บ่อเนี่ยแต่ว่าต้องทำเป็นแบบบำบัดน้ำทะเลป่ะพี่
แล้วก็เจ็ตสกีเอาออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เฮ้ยวันวันวันนี้ที่ที่ไปที่บ้านไฟไหม้แล้วสิ่งที่ชอบอันหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะเดี๋ยว
น่าจะขับไม่ได้อ่ะ
อะไรพี่
จะไปทำคอนเทนต์ประมาณว่ารีวิวของ เอฟ ซีให้เพราะตอน
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อรีวิวของเอฟ
แรกไอ้ไอ้ออฟอ่ะ
ซีให้
เต็มเลย
ก็ไปเคลียร์ของกันไปเคลียร์เจอตังเจออะไรเจอนู่นนี่เจอของรองเท้าอะไรที่มันใช้ได้ฮะก็ใส่ใช้ได้ก็แยกย้ายกันไปกางกงกางเกงใน เอฟ ซี อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะแยกย้ายให้ทุกคนได้ใช้
ผมเอามาไว้ใส่เอง
เออ
แพ็คหนึ่ง
จริงๆ
แพ็คหนึ่งเห็นแล้ว
<laughs> กางเกงใน เอฟ ซี เสื้อ เอฟ ซี ยังเต็มเลยผมรู้สึกว่าเนี่ยเดี๋ยววันไหนเราตอนแรกจะยกมาหลายอย่างแล้วจะบอกเฮ้ยออฟปะเดี๋ยววันไหนเรามาถ่าย
จริง
ติดอะไรก็ติดไปเลยเห็นเยอะเลย
โอ้ยเยอะจริงจริงจริง
จริงผมว่าพี่ใส่ชุด
ผมอยากถ่ายของเอฟ ซี ด้วย
ใส่ชุดขุดเหมืองอะแบบ feel หาสมบัติ
อืมไม่หรอกกูเดินตัวเปล่ายังร้อนเลยนะนั่นนะ
ผมว่า โอ้โหเอ้ยผมว่าพี่ทำใหม่เป็นห้องซาวน่าดีกว่า
แม่งร้อน ร้อนร้อน อืมเดินไปก็เหมือนซาวน่าแล้วก็อุปกรณ์ดนตรี
ใช่
พี่ก้าบอกว่ากลับมาแล้วพี่ก้าบอกว่าเอ้าเนี่ยเดี๋ยวพี่เคลียร์เคลียร์ตู้ใหญ่นี้ให้ก็เก็บของได้แล้วบอกพี่ก้าไม่รู้จะอธิบายไงต้องใหญ่กว่านี้สิบเท่าถ้าเอามันเรียงกันก็ต้องอ่ะสมมติหนึ่งตัวมันอย่างนี้ฮะเราเรียงกันหนึ่งสองสามสาม สามตัวต่อหนึ่งเมตรนู่นสุดบ่อ
จริงแบบว่าเบ็ดตกปลานี้ก็คือ
ร้าน
เนี่ย
ร้านเบ็ด
คนไลฟ์เนี่ยพันห้าคนห้าร้อยคนเนี่ย
นี่
ก็คือสามารถมีตกได้ทุกคน
คือ มีตกได้ทุกคนอ่ะ
คนผู้ขาว
เนี่ยข้างบ่อเนี่ย
เอาเลยพี่
เนี่ยถาม เอฟ ซี แต่ก่อนมีคนด่าพี่ด้วยบอกว่าโอ้ยโม้เรื่องเบ็ดตกปลามันจะเป็นจริงได้ไงคนอะไรมันจะมีงั้นกูบอกว่าวันนี้คือตั้งใจไปหาตั้งใจไปหาอุปกรณ์เบ็ดที่ดีๆมาให้ทุกคนใช่ไหมแต่พอไปถึงปุ๊บแม่งหาไม่ไหวก็เลย
เลือกไม่ถูกเลย
คือมันเยอะเกิน
เออหยิบอันห่วยๆแม่งมาให้หมดเลยคือไหนแม่งดูแข็งๆเผื่อใครตีไอ้พวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้มันเยอะจัดจนแบบช่างแม่งเอาห่วยๆมาพอละ
อ่ะ เผื่อ เผื่อสำหรับแบบคนมือใหม่จะได้แบบคุ้นชินกับอุปกรณ์ก่อน
เออใช่เผื่อโยน ทิ้งโยนอะไรกันไปอุปกรณ์ทำเพลงไม่ต้องห่วงเลย
เงิน เงินชำรุดเอาไปแลกธนาคารได้เออก็
กีตาร์
ก็เรา
เออจริงๆอะไปก่อนเอาใช่ใช่
ทำสักคอนเทนต์นะแบบว่าหาเอาตังค์จากตรงนั้นเอาไปแลกธนาคาร
อืมไม่แต่ผมอยากทำคอนเทนต์ไปดูของ เอฟ ซี กัน เยอะๆของ เอฟ ซี น่ารักน่ารัก เราก็จะถ่ายกันแบบเร็วๆนะมันจะติดอะไรก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้มีความคิดอะไรเราพูดถึงว่าเอามาแล้วก็เอามาทำความสะอาดเรามาเก็บดีๆกันเออเดี๋ยววันไหนไปทั้งแก๊งนี่แหละไปช่วยกันทำความสะอาดของที่
ใช่
เอฟ ซี ให้มาแล้วก็ดูกางเกงใน เอฟ ซี พี่ไม่หวงอยู่แล้วกางเกงกางเกงในเสื้อยงเสื้อยืดใครเอาไปใส่ได้เอาไปใส่
ใช่ผมก็ใส่กางเกง
มึงเนี่ยมึงควรจะมีบ็อกเซอร์ด้วยนั่งแหกทีนี่คือเกงแม่งแหกรูอย่างเงี้ยไม่รู้จะอธิบายยังไง
ไม่คือผมว่าติด
มึงระบายความร้อนเนี่ยเหรอ
ไม่ผมติดแบบว่าพอพออยู่ที่สบายผมก็แบบว่าชอบใส่
ไม่
กูเลยอยากจะรู้จริงๆว่ามึงใช้ชีวิตยังไง
กางเกงใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยพี่อย่าส่งอย่างนั้นพี่อย่าส่งอย่างนั้นพี่
ทุกๆวันเนี่ยฮะ มึงทำยังไงวะไอ้ออฟกู
ไม่พี่คือ
เวลากูนั่งระดับสายตาระดับระดับ
คือมันก็ต้องชำเลืองไปมอง
โอ้ยแม่งเฮ้ยนี่มันรูโอกาสอะไรที่ไหนวะ
ไม่พี่คือน้องอ่ะอยากโชว์อยากให้พี่รู้ว่าน้องก็เป็นคนมีของ
มีอะไรล่ะกูมองเข้าไปโล่งโบงไม่มีอะไรเลย
ทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะ
อืมเนี่ยเดี๋ยวไปเอาบ็อกเซอร์ เอฟ ซี ให้ใส่แล้วก็เสื้อยืดเสื้ออะไรน่ารักน่ารัก เอฟ ซี ทำนู่นทำนี่เราก็เอากลับมาระดับหนึ่งอยู่เนี่ย
ขอแบบ เอาเป็นลายหัวใจที่เป็นหน้าพี่แน็กได้ไหมพี่แบบว่าตรงตรงเป้าอะไรเงี้ย
โอ้ยเอาหน้ากูไปอยู่นั้นเลยเหี้ย
จริงพี่ผมว่ามันเฟี้ยว
เออ เดี๋ยววันไหนไปกันวันไหนวันไหนไปแล้วก็แบบว่าทำคอนเทนต์เล่นกันไปดูของเจออะไรที่มันเก็บได้เก็บอะไรที่ทำความสะอาดมาเก็บได้เก็บเป็นที่ระลึกอะไรเพราะว่าตอนที่ เอฟ ซี ให้ทุกคนเนี่ยก็คือมีมีมีหลายคนไม่เข้าใจพี่ถามว่าทำไมยังเก็บอะไรเดิมๆอะไรซ้ำๆวางอยู่ผมก็จะบอกมันนึงว่าอะไรที่คนเคยตั้งใจทำให้เราผมไม่ทิ้งมันแล้วผม
อ่ะ
ใช่
ไม่มีความรู้สึกว่าต่อให้เสื้อมันจะเป็นหน้าใครอยู่บนนั้นอ่ะผมไม่ทิ้งมันผมยังใช้ได้ในเมื่อมันยังใส่ได้มันยังใส่นอนได้หรือเอาไปให้ใครใส่ได้ผมไม่ทิ้งมันทุกอย่างผมจะเก็บไว้หมดอืม
วันนั้นถ้าเราไปคุยของอ่ะจะมีคนหนึ่งหายไปพี่
อืม
จะมีน้องออฟ
อืมเอาแป้งไปหาตังค์อย่างเดียว
หาตังหาตัง
<laughs> เอาหาตังค์
ผมเดินผมเดินมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
น้อง คือ
เนี่ยเวลามันเจอตังค์มันจะบอกว่าอะไรพี่ หมดอายุแล้ว
หมดอายุแล้ว
พี่
มุกนี้เลย
แบงค์ขึ้นลาแล้ว
แบงค์ขึ้นลา
เอาไหมผม
แบงค์ขึ้นลาพี่ไม่ต้องเอาพี่ให้ผมดีกว่าอะไรเงี้ย
เออผมเอา
เหมือนกันเวลาแบบกินข้าวกับน้องน้องก็จะแบบว่าพี่ผม test ก่อนผม test ก่อนพี่
อืมนี่
ไม่เผื่อใส่
เอ้ยพี่อันนี้เป็น
นี่
ตลอด
ยาพิษ
โคตรจังไรเลยเวลาแบบเจอของอะไรของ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 กินดีๆนะไม่แบบพี่ผมว่ามันหมดอายุแล้วแล้วมันก็จะเอาไป ตลกดี คุยเล่นกันนะพี่ไปเตรียมของ
ได้ครับได้
ได้พี่ได้พี่ ก็เดี๋ยวสวัสดีครับทุกคนที่ยังอยู่กับเราวันนี้เรามาสนุกสนานกันนะฮะ ก็เราจะมาคุยกันเรื่อง เอ๊ะอะไรอะไร
อ่า
เจออะไรเจอตังค์
เลือก ปลาตาย
เอาปลาตายไหนปลา ไหนปลา ปลาตัวไหน
อืม
ไม่เห็น
ไม่รู้แหละ
ไม่เห็น สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนก็ ก็เหมือนเดิม ทุกครั้งที่มีเพลงของพี่แน็กที่ปล่อยไป แล้วก็มีผลงานของพวกเรา
ใช่
เราก็จะมาชำแหละกันว่าแต่ละท่อนเนี่ย มันเป็นยังไง วันนี้เราจะพูดถึงในหัวข้อเพลง